เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับวันนี้ เรามารีวิวจอยเกม Monster Hunter Rise นะครับ ซึ่งมันเพิ่งมาถึงที่บ้านนั่นเองวันนี้เราก็เลยจะมาทำการแกะ นะครับจอยตัวนี้นั่นเองรอมานานแล้วเล่นเกมจบแล้วเพิ่งมาส่งไอเวน <laughs> โอเค จริงๆอ่ะ Monster Hunter Rise อ่ะขอ อธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นเกมที่อยู่บน Nintendo Switch นะครับผม ก็เพิ่ง เปิดตัวมาเมื่อวันที่ 26 นั่นเองนะฮะก็อาจจะ เป็นเกมที่ใหม่นะแล้วรู้สึกว่าเป็นเกมที่ขายได้ดีมากขายเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ นั่นแหละประมาณนี้เป็นเกมเกี่ยวกับ การตี monster ล่าแย้นะครับมัน monster อะไรต่างๆก็ว่าแต่คือเราทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรเพราะฉะนั้นคือเราลงอะไรมากเรามาดูดีกว่าจอยตัวนี้นะครับมันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวโฟกัสดีๆ ปรับแสงหน่อย โอเคสว่างนี้โอเคกำลังดีนะครับไปเราไปดูกันเลยดีกว่านะผมไม่ไหวแล้วผมไม่อยาก ใช้จอยเล่นมากเลยจริงๆอ่ะมันมีจอย อะไรวะมันเป็น dock ใช่เนี่ยนี่มันจะเป็นจอย มันเป็นจอยที่แบบว่าแบบเราสามารถใช้ตัวนี้เสียบได้แล้วแต่คือเล่นแล้วมันแบบมันไม่สะใจอ่ะมันเล่นแล้วมันรู้สึกแบบ feel การจับอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่ามันทดแทนกันได้ไหมมันพอเล่นได้แต่คือ feel น้ำหนักนะครับในการที่เราจับเนี่ยคือความถนัดมือเนี่ยก็คือด้วยความที่แบบสมมุติว่าเราเป็นคนที่แบบมือ grip เนี่ยเป็นคนที่ grip ใหญ่นะครับเป็นมือคนอ้วนคนตัวใหญ่อะไรแบบนี้มันก็อาจจะให้การกดปุ่มนะครับบางปุ่มเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยปุ่ม อะไรวะ ปุ่มZ ใช่ไหม ZR ZR ZL หรือว่า ปุ่มเนี่ยเห็นปะ ปุ่ม R ปุ่ม ZR อย่างเงี้ยก็คือแบบมันไม่เท่ากันบางทีก็อาจจะกดผิดแต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้มันไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับจริงๆ ใครที่ ถนัดหรือว่าใครที่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ ไม่มีความ กระหายไม่มีความกระหายหรือว่าแบบไม่ได้แบบอยากจะเอามาสะสมอะไรอย่างนี้ก็ผ่านเลยก็ได้นะจริงๆไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า มันไม่จำเป็นนะผมพูดคำอย่างนี้มันไม่จำเป็นสำหรับทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือผมเนี่ยมันเป็นสายเก็บนะครับผมก็เลยซื้อมากะว่าเดี๋ยว เล่นสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวคงจะเก็บใส่กล่องแล้วก็ นั่นแหละเข้าหิ้งขึ้นหิ้งนะครับชอบมากเลยนะครับส่วนเครื่องเกมเนี่ยสั่งไปแล้วเดี๋ยวรอให้ มาส่งเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะเอามารีวิวเหมือนเช่นเคย เพราะว่าเราทำรีวิวไป 2 เครื่องแล้วใช่ไหม เราเคยทำรีวิว Super Smash Brother แล้วก็เราทำเครื่อง Animal Crossing ไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ Super Smash ก็เก็บเข้าหิ้งเรียบร้อย ไม่เอามาเล่นนะครับคนบ้าอะไรซื้อเครื่องเกมไม่มาเล่นฉันนี่แหละ ฉันนะสี่ฉันนะสี่ดูดิดูเสียงโอ้โหดูค่อยๆแกะออกมานะครับ แง้มมาแล้วก็ขออภัยครับผมใช้โทรศัพท์ถ่ายก็อาจจะทำให้ บางอันบาง detail แสงสีอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่เหมือนของที่แบบ เพื่อนๆไปดูในร้านมาดู อุ้ยบ้าเอ้ย สวยจังวะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคซูมมานี่โฟกัสดูดิ นี่ grip ดู grip นี่ก็ เหมือนกับPro Controller ธรรมดาอยู่แล้ว นี่สัญลักษณ์ Nintendo Switch นะ มาบอกพี่พี่ใช้ Nintendo หรือเปล่าไม่ได้นะ ตีเลยนะ พี่ตีขาลายแล้วนะน้องๆน้องมาบอกใจของปลอมของปลอมไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น จอยที่แบบว่าชาร์จเป็น wireless อยู่แล้วเป็นจอย wireless อยู่แล้ว ซึ่งเป็น จอยPro มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่า เรามีจอยสายอะไรเงี้ยมันก็ได้แหละเออแต่อย่างที่บอกนี่คือเรารีวิวเราซื้อมารีวิวแบบ คือด้วยความที่เราชอบเล่น Monster Hunter อยู่แล้วนะครับเราก็เลยซื้อมารีวิวดูครับ นี่ก็ประมาณนี้ จริงๆมัน ถ้าเป็นจอย gen ใหม่เนี่ย มันจะมีการแก้บั๊กอะไรเสร็จแล้วแหละ เวลาที่แบบ เรารู้สึกว่าตอนนั้นมันจะมีข้อพิพาทตอน Nintendo Switch เนี่ยมันมีจอย Pro ออกมาใหม่ๆ มันจะมีตอนที่แบบเราไปเล่น Pokken มันจะแบบเดินเขาเรียกว่าอะไรนะเดินไม่ตรงจุดที่เราต้องการ ก็คือประมาณว่าเวลาเราเล่น pokken เนี่ย เราต้องใช้ เฉียง เราต้องใช้เฉียงขึ้น เฉียงขึ้นบ่อยอะไรเงี้ย เวลาจอย Pro เนี่ยมันจะมีissue ตรงที่ว่าแบบเวลาเรากดไปเนี่ย เราจะกดขวาเงี้ยคือมันเฉียงขวาใช่ไหมแต่มันจะออกแค่ขวา มันจะไม่ขึ้นข้างบนนั่นเองทำให้แบบการกดเฉียงบางครั้งเนี่ยมันยาก แต่ตอนเนี้ยผม เท่าที่ผมไปสอบถามมานะครับ ร้านเกมเนี่ยเขาบอกว่า โอเคจอย เขาเรียกว่าเป็น wireless Gen 2 เนี่ยไอพวกแบบจอย wireless Pro Gen 2 เนี่ย คือเขาแก้มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าพวก issue พวกปัญหาอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ เนี่ยให้ดูนะครับ ส่วนข้างหลังมันก็ธรรมดานะ base ข้างหลังนะครับพอดีว่าผม ลืมไอตัว ผมมีอีกอันนึง ผมมีเวอร์ชัน Splatoon แต่ทีนี้ผมลืมไว้ที่ไทยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ไทยนะครับ <laughs> ก็เลย ไม่ได้รีวิวสักที แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราจะมีจอยหลาย ๆ รุ่นนะครับ ตัว limited อะไรเข้ามาเดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ดูเรื่อย ๆ นะครับ เนี่ยจริง ๆ เรื่อง จะบอกว่าอะไรอ่ะ เรื่อง performance อะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมว่าเราตัดออกไปได้เลย คือเราบอกแล้วไงคือมันสวยน่าจับเดี๋ยวผมให้ดูแบบรายละเอียด texture อะไรอย่างงี้แล้วกันทำไมมันไม่ซูมให้ ซูมสิจ๊ะ ซูมเข้าไปปั๊บอย่างงี้ ดูสิ อันนี้จะเป็นลาย แมกนามาโลนะครับ เป็นลายแมกนามาโลนะครับ เป็นจริงๆมันนะ ถ้าเป็นแบบ สีตามที่ ในเกมเนี่ยมันก็จะแบบดูไม่เด่นเท่านี้นะครับ จะเป็นสีทองตัดกับดำนี่คือโอ้โหเด่นเลย เด่นจริงนะครับ ก็รอดูเครื่อง ที่จะซื้อมารีวิวนะครับ เพราะว่าสั่งไปแล้วนะครับ ก็รออดใจรอสักครู่นะครับ อาจจะไม่เกิน2อาทิตย์ <laughs> มั้ง <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือเครื่องจริงๆอ่ะราคาถูกอ่ะ เครื่องราคามาตรฐานราคาตลาดอ่ะตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ เพราะว่าในตามอินเทอร์เน็ตตาม คนที่แบบเขาเอามา resale อ่ะพ่อค้าคนกลางเขาเอามา resale อ่ะคือราคามันตอนนี้มันเริ่มกระโดดแล้วนะครับ อาจจะด้วยเพราะว่าโควิดละหนึ่งนะครับ แต่คือตอนนี้ก็ คน คือผมว่ามอนฮันเนี่ยเป็นเกมที่มีอิทธิพลนะครับทำให้คน บางคนซื้อ เครื่อง Nintendo Switch มาได้เลยนะครับ อย่างเช่นเพื่อนผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเขาก็ ซื้อเครื่อง Nintendo Switch เพราะว่ามอนฮันเหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละ เป็นเกมที่สนุกครับ ลองดูแนะนำให้เล่นนะครับ จริงๆมันไม่มีอะไรมากนะ ก็อาจจะให้ดู <laughs> ให้ดูอะไรดีอ่ะมันไม่มีอะไรให้ดูอ่ะ เพราะว่าอ่ะงั้นก็เล่านี้แล้วกัน ปก ไม่ใช่ปกสิ มันจะเป็นโบนัสนะครับ แถมมากับ ตลับเกมอ่ะเป็น pre-order bonus อ่ะ ไม่ดูมันจะเป็นรูปหมา ใช่ไหม พารามิวนะครับ นี่เจอแล้วนี่ ให้ดูปุ๊บนี่ผมใช้ไปแล้วแหละแต่ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยมันก็จะมีแถมมาให้นะครับ อยู่ในกล่องนี่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าไม่มีก็ จริงๆ ผมว่าในอินเทอร์เน็ตตอนนี้น่าจะมีขายนะ ขายเป็น pre-order bonus content bonus code อะไรเงี้ยลองไปหาดูแล้วกันนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็แล้วแต่ตามเว็บไซต์ก็ บางเว็บไซต์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ นี่ก็สุดท้ายก็ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่านี่ ไม่สวยว่ะจริงสวยมากเลยฮะ สวยแบบสวยไม่น่าให้อภัยนะครับโหให้ตายสิฟ้าผ่า ดูดิ โอ้ my god ไม่อยากใช้เก็บไว้ได้ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะน้ำหนักลืมน้ำหนักพอดีผมรู้สึกว่ามันพอดีอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่ผมบอกกริปนะครับ ในการจับปุ่มเห็นไหมปุ่มมันใหญ่กว่าเห็นปะ เห็นปะเนี่ยก็คือใหญ่กว่า ก็คือเวลาจับจับมันจะพอดีมือกับผมเว้ยมันจะพอดีนิ้วมือผมเลย แล้วคือจับเนี่ยเราไม่ต้อง เราไม่ต้องเหยียดนิ้ว เราไม่ต้องแบบพยายามแบบ เขาเรียกว่า ยังไงอะแบบ ไม่ต้องแบบเกร็งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเล่นในนี้มันจะต้องแบบเราจะต้องเกร็งมือนิดหน่อย อาจจะทำให้แบบล้ามือได้ ถ้าสมมติว่าเรามาจับจอยโปรอย่างเงี้ยคือมันจะทำให้แบบเอ้ยเชี่ยพอดีมือว่ะอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่อันนี้คือ อย่างที่บอกแล้วแต่นะครับ <laughs> ไม่ได้บังคับอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับ เอามารีวิวให้ดูสั้นๆนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ส่วนจะรีวิวอะไรตอนไหนยังไงก็ นั่นแหละ ค่อยว่ากันอีกที เพราะว่าตอนนี้ก็บรรลุเหมือนกันเด้อโอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน